เทคโนโลยีไทยกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ กับการเข้ามาของผู้นำใหม่ ที่มีโปรไฟล์ไม่ธรรมดาคือ ภัคพล ตั้งตงฉิน หรือแม็ก ผู้ดำรงตำแหน่ง Country Manager คนแรกของ Canva ประเทศไทย ที่น่าจับตามองอย่างมากในช่วงเวลานี้แต่ทำไมเขาถึงน่าสนใจจนเช่นนั้น และบทบาทใหม่ของเขาจะสร้างความกระตุ้นให้กับวงการเทคโนโลยีไทยอย่างไร มาดูกันทีละนิด แต่ก่อนอื่นมีข้อคิดที่น่าทึ่งคือทำไมบริษัทระดับโลกอย่าง Canva ถึงเลือกใช้ผู้นำที่มีประสบการณ์หลากหลายเช่นแม็ก คำตอบอาจจะทำให้คุณประหลาดใจ แม็กไม่ใช่แค่ผู้บริหารทั่วไปเขาเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทั้งในการแข่งขันระดับนานาชาติ การทำงานกับองค์กรระดับโลก และการสร้างผลงานที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย เขาเคยเป็นผู้บริหารจาก World โดย Tools for Humanity และได้รับการยกย่องในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนอย่างมีประสิทธิภาพด้วยเส้นทางการศึกษาที่โดดเด่น เขาจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีหลักสูตรนานาชาติ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจ MBA ทุนเต็มที่ Harvard Business School ดวยคะแนนสอบเข้า GMAT ที่ 760 คะแนน ซึ่งอยู่ในท็อป 1%ของโลก ประสบการณ์ของเขายังครอบคลุมการเข้าร่วมการแข่งขันแผนธุรกิจมากถึง 14 ครั้งทั่วโลก รวมถึงการเป็นผู้ชนะในการแข่งขันชั้นนำ เช่น HSBC Asia Pacific Business Case Competition และ L'Oreal Brainstorm 2016 นอกจากนี้เขายังมีประสบการณ์ในการทำงานกับองค์กรระดับโลก เช่น International Rescue Committee IRC และเป็นผู้ก่อตั้งองค์กรกิจการเพื่อสังคมร่วมกับสหประชาชาติ UN และที่น่าสนใจคือก่อนที่เขาจะเข้าศึกษาที่ Harvard เขาเคยเป็น Management Consultant ให้กับ Bain Company ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทที่ปรึกษาที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกทั้งเขายังมีผลงานด้านสื่ออย่างพิธีกร รายการ Disney Insider และเป็นเจ้าของ Facebook Page Max t a k a p o ที่ถ่ายทอดเทคนิคต่างๆ ในรูปแบบที่กระชับเข้มข้น สนุกสนานเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนมากมาย แต่ที่น่าสนใจคือทำไม Canva ถึงเลือกแม็กเป็น Country Manager ในประเทศไทย คำตอบอาจจะอยู่ที่ประสบการณ์หลากหลายของเขา ทั้งในการบริหารจัดการการแก้ปัญหา และการสร้างผลงานที่สร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งเหมาะสมกับบทบาทในการนำ Canva เข้าสู่ตลาดไทยที่มีศักยภาพอย่างมาก และนี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นบทบาทใหม่ของแม็กจะสร้างความกระตุ้นให้กับวงการเทคโนโลยีไทยอย่างไร คุณคิดว่าเขาจะนำ Canva ไปสู่ทิศทางใดในประเทศไทย และคุณคาดหวังอะไรจากการเข้ามาของเขา มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ